สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้เราจะพามาดู เอ่อดอกกระเทียมเรามาเก็บใบมันแล้วใช่ไหมวันนี้เราจะมาเก็บดอกกระเทียม นะจ๊ะ อยากจะให้เพื่อนๆเห็น ว่าดอกเอาไปทำอะไรกินได้บ้างบางคนก็จะมาผัด น้ำมันหอยบางคนก็จะผัดใส่เครื่องในไก่ตับหมูม้ามหมูอะไรประมาณนี้ ทางสวย อาจจะฝนตกปลอยๆนิดนึง นะ แต่ก็ไหวอยู่มาถึงแล้วจ้ามาถึงแล้วจ้าดูสิบานข้างนอกโอ้โห นี่จ้าป่ากระเทียมบาน อืม นี่ นี่ไง ดอกมันจะขาวๆเงี้ยจ้ามันเริ่มบานแล้ว วันนี้มาเล่นฝนเล่นน้ำฝนกันจ้าทำคอนเทนต์ เล่นน้ำฝนกัน <laughs> สี่สาวค่ะสี่สาวมาเล่นน้ำฝนกัน จ้า อึ๊บ นี่โอ้ยอันนี้คือดอกบานนะจ๊ะ คือดอกหอมที่มันบานแล้วเอ้ยไม่ใช่ดอกกระเทียมไม่ใช่ดอกหอมพูดผิด อ๋อข้างนอกจะบานเยอะกว่าข้างในนะจ๊ะ นี่เอามาให้ดูกัน อุ๊บ อืม อันนี้ทางข้างนอกจ้ะ เห็นไหม ทางเดินเข้าป่า ข้างนอกจะดูสวย อุ้ยให้ภาพมันบรรยายจ้า อากาศก็จะครึ้มๆหน่อยนะจ้าเพื่อนๆ ดูสิ ดอกดู ก็ อืมฮึ อู้ชื้นอ่ะ มาแล้วจ้าอู้ ยดูดูดูสวย นี่ดูสาวๆ แต่มันยังไม่บานสวยเท่าไหร่เนาะ อืม สวยนะเนี่ย มันเหมือนมีก็มันก็เหมือนมีคนเดินอยู่แหละเนาะ ขนาดนั้นอะ อู้สวยๆทั้งนั้นเลย อืม ข้างล่างนี้มันก็นิ่มกันเนาะ เป็นยังไงคะ
กำลังเก็บค่ะ อ่าฮะ
นี่ทางสัตว์เดินนะเนี่ย เดี๋ยวเราต้องต้องเดิน เดี๋ยวเราต้องต้องเดินไม่เหยียบตรงนี้หรอกถ้าเกิดว่าเราเดินตรงนี้เราต้องเป็นสัตว์เหมือนกัน อืม เป็นยังไงจ๊ะ เอาต้นไม้นี่มันล้มมานี่ ใช่ไหมมันล้มมาเยอะกว่าเดิมเนาะ ใช่ไหม มันเพิ่งล้มด้วยมั้งเนี่ย
แล้วมีคนมาขยับตรงนี้ไปแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ โอ้ย ดูสิ เยอะแยะมากมายไก่กอง เขาก็มีคนมาเดินป่าเหมือนเราแหละ ดูสิดอกใหญ่มากเลย ดอกกระเทียม แต่มันยังไม่บานนะวันนี้มันมันก็เหมือนเหมือนกับอะไรนะกุ้ยช่ายไหมผัดดอกกุ้ยช่ายไหม เหมือนกับว่าดอกกุ้ยช่าย เออใช่ แล้วเหมือนกับ เขาเรียกอะไรอ่ะ เอาไปผัดอ่ะ อร่อย คนสำหรับคนชอบนะ คนที่กินกุ้ยช่ายได้ อันนี้ก็จะกินอารมณ์ประมาณกุ้ยช่ายค่ะ มันก็เป็นกอกอเนาะอู้ ดูสวย มาอีกแล้วชอบบรรยากาศมาที่เดิม เวลาเก่า เอ้ยไม่ใช่เวลาใหม่ แต่ที่เดิม มันก็ไม่ใช่น้อยๆนะ เยอะมากค่ะ อุ๊ย ฝากกดไลค์กดแชร์ไปยาวๆยาวๆเลยนะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ตำหนิติเตือนได้นะคะ แต่อย่าดราม่า ติเตือนแบบสุภาพ นะคะเพื่อนๆ ดูบรรยากาศคือ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน มันตกไปแล้วรอบนึงฝน คือตอนนี้มันก็ยังไม่ตกอีก แต่มันก็เริ่มมาปล่อยๆแล้วแหละ เพื่อนๆอยู่ประเทศไหนกันบ้างคะ เอามา เอามาอวด เอามาโชว์กันหน่อยแล้วเพื่อนๆ ของเราอยู่แถวมารีสตาร์ท สวย รอให้มันบานมันจะสวยมาก อืม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ แค่อยากให้เพื่อนๆได้ดูว่าการที่มันออกดอก มันขึ้นดอกมาแล้วดอกมันจะเป็นยังไง แต่ไม่แน่อาทิตย์หน้าเราก็อาจจะมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ ว่าเวลาดอกมันบานสุดๆ แล้วมันออกเป็นเม็ดแล้ว มันจะสวยขนาดไหน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อนๆ สวัสดีจ้า ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ถึงฝนจะตก ถึงฟ้าจะร้อง <laughs> โอ้ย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 ฝนตกเปียก ปะ สวยสวย